สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เมียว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 ฮะเบิ่งพี่น้อง <laughs> คือสำบายคักแท้เมียวเมียวโตบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งตอนนี้ก็มาถึงเกาะพีพีแล้วเด้อจ้าพี่น้องคนหลายหลายเกาะพีพีพี่น้องเบิ่งสิซูมให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าเนาะเบิ่งพุ่นน่ะอันนี้สิเป็นเกาะพีพีเด้อจ้าพี่น้องจ้า Yes, that's okay. เบิ่งพี่น้องนี่สิเป็นร้านอาหารเนาะจ้าเนาะตอนนี้กำลังสิพากันไปโรงแรม Yes, yes. Okay. Why you don't uh, do on your own computer, your laptop? Yeah. Better. ไปบาดนี้พี่น้องเดินไปนำกันจ้าเดินไปนำกันเบิ่งคนหลายบักคักเลยจ้าขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เข้ามากดติดตามให้ช่องนะจ้าเนาะอืมเบิ่งเบิ่งคนบักหลายพี่น้องเบิ่งจ้าจ้ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเดินไปด้วยกันเลยพี่น้องจ๋าสนุกไปนำกันเลยเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็สิพากันสนุกกันละจ้ามื้อนี้หัวตาสิมาฮอดเกาะพีพีเนาะจ้าเนาะเออโอ้ยมื้อนี้บรรยากาศดีอยู่จ้าบ่แดดบ่นั่นจนเกินไปเนาะจ้าเนาะครึ้มจักหน่อยอยู่จ้าเบิ่งทรงคือจั่งฝนสิตกหั้งบ่แม่นดอกพี่น้องเบิ่งไปนำกันอืมพีพีไอแลนด์นี่ก็สิเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกท่องสถานที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่น่ามาเที่ยวเนาะจ้าเนาะสิมีหลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะจ้าเออ เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาวผู้ใดว่างก็มาเที่ยวเกาะพีพีนำกันเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าเออนี่สิเป็นร้านอาหารนะคะพี่น้องร้านอาหารอู้อันนี้จะเป็นแมวเหมียวเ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 มียว <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะสุขกายสุขใจเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอตัวท่านผู้ชมไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ